การดูสัญซื้อสัญขายเป็นวิธีที่ดัดแปลงมาจากหลักเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับแต่แทนที่เราจะดูเหมือนเดิมๆที่เราเคยใช้วิธีการราคาตัดเหนือค่าเฉลี่ยซื้อราคาตัดใต้เส้นค่าเฉลี่ยขายเรามาเปลี่ยนเป็นการดูเส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นตัดกันแทนนะครับโดยที่ว่าเราจะมีค่าเฉลี่ยจำนวนวันน้อยและค่าเฉลี่ยจำนวนมากกว่าตามตัวอย่างจะเห็นเป็นค่าเฉลี่ยห้าวันกับสิบวันนะครับค่าเฉลี่ยจำนวนน้อยเป็นหลักตัวอย่างคือพูดง่ายๆว่าค่าเฉลี่ยห้าวันตัดเหนือสิบวันเมื่อไหร่ก็จะบอกเป็น Golden Cross คือสัญญาณซื้อนั่นเองและค่าเฉลี่ยห้าวันตัดใต้ค่าเฉลี่ยสิบวันเมื่อไหร่ก็คือสัญญาณขายก็คือ Dead Cross นั่นเองนะครับก็วิธีการ Dead Cross หรือ Golden Cross เนี่ยก็วิธีการหนึ่งนะครับที่นิยมใช้ในการดูสัญญาณซื้อสัญญาณขายโดยจำนวนวันที่กำหนดในเส้นค่าเฉลี่ยจะเป็นตัวบอกว่ารอบของการถือเนี่ยมันสั้นยาวแค่ไหนนะครับถ้าจำนวนน้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสั้นนะครับอย่างเช่นถ้าเราใช้ค่าเฉลี่ยห้าวันกับสิบวันอาจจะบอกว่ารอบของการถือประมาณสักหนึ่ง หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็เป็นไปได้หรือหนึ่งถึงสองสัปดาห์ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเราต้องการถือยาวขึ้นประเภทจะถือเป็นสักสองสัปดาห์หรือยาวเป็นเดือนเนี่ยเราก็จะใช้เส้นค่าเฉลี่ยระดับสิบวันกับยี่สิบห้าวันนะครับเป็นตัวดูซึ่งจะเห็นนะครับว่าในภาพของ Golden Cross ระดับสิบวันยี่สิบห้าวันเนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันตัดยี่สิบวันก็คือ Golden Cross ซื้อเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันตัดใต้ค่าเฉลี่ยวันลงมาเป็น Dead Cross คือขายนั่นเองนะครับจะเห็นนะครับว่ารอบการถือเนี่ยถือยาวกว่าเดิมและแน่แหละครับว่าถ้าถือยาวกว่าเดิมถ้ารอบนั้นหุ้นเป็นขาขึ้นที่ขึ้นได้ดีเนี่ยก็มักจะกำไรได้มากกว่าการเล่นสั้นนะครับแต่ก็ตามนะครับก็เหมือนกับการดูการถือกลางยาวทั่วไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องเกื้อหนุนนะครับถึงจะทำให้การขึ้นขึ้นได้ดียิ่งเราใช้การหาจังหวะของการที่ซื้อโดยหวังว่าจะขึ้นกันนานๆเนี่ยอย่างเช่นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันเจ็ดสิบห้าวันเนี่ยรอบของการถือก็ยาวขึ้นนะครับซึ่งแน่แหละครับว่าจังหวะของการถือเนี่ยถ้าดูราคาหุ้นเนี่ยมันมีการแกว่งขึ้นแกว่งลงขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยบ้างใต้เส้นค่าเฉลี่ยบ้างแต่ถ้าเราใช้ Golden Cross ซื้ออย่างเช่นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันตัดเหนือเจ็ดสิบห้าวันซื้อและ Dead Cross ค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันตัดใต้เจ็ดสิบห้าวันขายเนี่ยเราจะไม่แกว่งไกวตามการขึ้นลงของราคาที่เดี๋ยวก็ตัดขึ้นเหนือค่าเฉลี่ยหรือตัดใต้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับหรือวิธีการนี้ก็เป็นวิธีของการที่ว่าช่วยลดสัญญาณหลอกแบบหนึ่งในแง่ของการที่ราคามันผันผวนมากนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการถือยาวมากๆซึ่งหุ้นประเภทนี้อาจจะหาได้ยากนิดนึงนะครับคือหุ้นประเภทที่ใช้ค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้ากับสองร้อยวันเลยเป็นก็เป็นภาพใหญ่ที่จะขึ้นยาวกันอาจจะเป็นปีเลยนะครับเจ็ดสิบห้ากับสองร้อยวันเนี่ยนะครับก็คือเมื่อยึดเจ็ดสิบห้าวันเป็นหลักเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันตัดเหนือสองร้อยวันก็คือซื้อเป็น Golden Cross นะครับแล้วเจ็ดสิบห้าวันตัดใต้สองร้อยวันลงมาคือขายนั่นเองนะครับจะเห็นว่ารอบนี้อย่างภาพตัวอย่างของหุ้น เอส ไอ เอส บี เนี่ยเป็นภาพของการที่ซื้อตั้งแต่ราคาสิบสี่บาทนะครับแต่ตอนที่ Dead Cross ให้ขายเนี่ยมันไปขายที่สามสิบเอ็ดบาทนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าหุ้นสไตล์แบบที่ว่าขึ้นกันยาวๆหลายๆปีเนี่ยก็ไม่ได้หาได้ง่ายนะครับเพราะว่าต้องเป็นหุ้นแข็งแกร่งจริงๆถึงจะต่อสู้กับการแกว่งไกวของภาวะตลาดรวมกลุ่มอุตสาหกรรมได้ครับ